เฉลยแบบฝึกหัดจากหนังสือเรียนฟิสิกส์ของสสวทนะครับสอนโดยสุนทรพิมเสน กล่องขนาดกว้าง ศูนย์จุดหนึ่ง เมตร ยาว ศูนย์จุดหนึ่ง เมตร แล้วก็สูง ศูนย์จุดสอง เมตรนะครับ ภายในมีอนุภาคอยู่ ยี่สิบ ตัวนะครับ แต่ละอนุภาคมีมวล หนึ่งคูณสิบกำลังลบสามกรัมเท่ากันนะ และมีอัตราเร็ว ดังนี้นะครับ อนุภาคแต่ละตัวก็มีอัตราเร็วตามนี้เลยนะ ยี่สิบ ตัว นะครับ ทีนี้ข้อ คำถามคือกอไก่ให้หาอัตราเร็วเฉลี่ยของอนุภาคในกล่องนะ เอาอัตราเร็วทั้งหมดมาหาค่าเฉลี่ย สอง หาอัตราเร็ว อาร์ เอ็ม เอส เอ่อ อัตราเร็ว อาร์ เอ็ม เอส ก็คือ เอ่อ เอาอัตราเร็วแต่ละตัวมายกกำลังสองก่อน ยกกำลังสองเสร็จปั๊บ เอามาหาค่าเฉลี่ย นะครับ แล้วค่าเฉลี่ยที่ได้ไปใส่ square root ก็จะได้เป็น วี อาร์ เอ็ม เอส นะ เดี๋ยวมาว่ากันนะในรายละเอียดนะครับ ข้อหาพลังงานจลน์เฉลี่ยของแต่ละอนุภาค นี่พลังงานจลน์เฉลี่ยเนี่ย ถ้าเราหา วี อาร์ เอ็ม เอส ได้เราจะหาพลังงานจลน์เฉลี่ยได้ในกรณีที่มวลมันเท่ากันหมด นะครับ เออ มันจะมีสูตรในการหาพลังงานจลน์เฉลี่ย แล้วก็สุดท้ายงอเนี่ยหาความดันเฉลี่ย ที่ผนังกล่องนะ ถ้าการชนเป็น ผนังของอนุภาคเป็นการชนแบบยืดหยุ่น ชนแบบยืดหยุ่นมันก็จะเข้าข่าย นะแบบจำลองของ แก๊สอุดมคตินะครับ มันก็จะมีสูตรนะ อ่ะทีนี้ เราเริ่มเริ่มที่กอไก่ก่อนเลยแล้วกัน นะเออ คือเหตุการณ์นะอ่ะเหตุการณ์เนี่ยมันก็คือว่ามันมีกล่อง กล่องหนึ่งอ่ะเออมีอนุภาคอยู่ยี่สิบตัวนะเออ อนุภาคทุกตัวเนี่ยมันมวลเท่ากันหมด มันเหมือนเป็นแบบจำลองของแก๊สอุดมคติเลยถูกไหมอนุภาคเท่ากันหมดนะครับ กล่องเนี่ยมันก็ เท่าไหร่กว้างยาว สูง นะครับเออกว้างหนึ่งกว้างสูง ศูนย์จุดหนึ่ง ยาว ศูนย์จุดหนึ่ง สูงก็ ศูนย์จุดหนึ่ง เนี่ย นะครับเออ อ๋อเดี๋ยว กว้างต้องเป็นด้านนี้อ่า ศูนย์จุดหนึ่ง ยาวอ่าสูงเนี่ย ศูนย์จุดสอง เอออย่างนี้ นะครับ นะ ทีนี้ข้อกอเนี่ยให้หาอัตราเร็วเฉลี่ยก็คือเอาอนุภาคแต่ละตัวในความเร็ว สาม ห้า หก หนึ่ง อ่านะแต่ละตัวมีอัตราเร็วตามนี้มาหาค่าเฉลี่ยทำไงครับการหาค่าเฉลี่ยก็เออ ง่ายๆเลยนะอัตราเร็วเฉลี่ย เออ เราก็เอาเอาอนุภาคแต่ละความอัตราเร็วของอนุภาคแต่ละตัวเนี่ยมาบวกกัน บวกหกบวก หนึ่งบวกสามบวกสี่ บวกสี่บวกสองบวกเอ่อ เจ็ดบวกสี่บวกห้าบวกหกเออเอาแต่ละตัวมาบวกกันให้หมดเลยครับบวกสองบวกสี่บวกห้าบวกสาม บวก แปด นะ เอ่อบวกด้วยสี่บวกห้าบวกห้านะแล้วเอาทั้งหมดเนี่ยมาหารด้วยอะไรครับมาหารด้วยจำนวน อนุภาคทั้งหมดก็คือยี่สิบอนุภาค อ่ะเราก็คิดเลขออกมานะครับมันจะได้ตัวเลขอยู่ที่ผลรวมมันเนี่ยนะเนี่ยเดี๋ยวดูตัวเลขให้ นะครับเออ ตัวเลขเนี่ยก็คิดออกมาให้แล้วนะเอา Excel คีย์ลงไปใน Excel แล้วก็มันจะได้ตัวเลขอยู่ที่เท่าไหร่แปดสิบหกอะครับ อ่าแปดสิบหกส่วนยี่สิบ นะลองไปคิดเลขดูได้แปดสิบหกแล้วก็ส่วนยี่สิบ นะครับแปดสิบหกหารยี่สิบก็จะได้ออกมาเป็น สี่จุดสาม นั่นเอง นะหน่วยก็เป็นเมตรต่อวินาทีอันนี้คืออัตราเร็วเฉลี่ย นะครับ หาเหมือนหาค่าเฉลี่ยธรรมดาเลยนะครับงั้นข้อกอไก่เราก็ตอบได้ว่า นะครับอัตราเร็วก็เป็น กอไก่นะก็ตอบ สี่จุดสาม เมตรต่อวินาที ตอบ สี่จุดสาม เมตรต่อวินาที เออเดี๋ยวสรุปคำตอบให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะอ่านี่กอไก่ นะครับต่อไปลองมาดูขอไข่ นะ ขอไข่เนี่ยให้หาอัตราเร็ว อาร์ เอ็ม เอส อัตราเร็ว อาร์ เอ็ม เอส เนี่ยมันหาได้จากไหนครับก็คือหาได้จากเอา เอ่อ วี อาร์ เอ็ม เอส เนี่ย นะวิธีการก็คือหาได้จาก square root ของเอา v มายกกำลังสองก่อนแล้วก็ไปหาค่าเฉลี่ย เออ นะครับก็คืออย่างนี้ นะ เอา v เนี่ยมายกกำลังสอง นะครับเออ สามยกกำลังสองมันก็ได้เป็นเก้า ถูกไหมก็คือเอา เอาสามเนี่ยมายกกำลังสอง นะบวกกับห้ายกกำลังสองเอออย่างนี้ ยกกำลังสองก่อนนะแล้วก็ค่อยไปหาค่าเฉลี่ย นะครับบวกกับหกยกกำลัง สอง นะครับเออไล่ไปเลย บวกกับหนึ่งกำลังสองนะแล้วก็บวกกับสามกำลังสองบวกสี่กำลังสองบวกสี่กำลังสองบวกสองกำลังสองเออ อย่างนี้ แล้วก็บวกเจ็ดกำลังสอง บวกเจ็ดกำลังสองบวกสี่กำลังสองบวกห้ากำลังสองบวกหกกำลังสอง บวกสองกำลังสองบวกสี่กำลังสองบวกห้ากำลังสองบวกสามกำลังสอง นะครับบวกด้วยแปดกำลังสองบวกด้วยสี่ กำลังสองบวกด้วยห้ากำลังสองบวกด้วยห้ากำลังสอง นะครับแล้วทั้งหมดมาหาค่าเฉลี่ยก็คือเอามาหารด้วยยี่สิบแล้วก็ใส่ square root เข้าไปจบ นะครับเออมันจะได้ตัวเลขอยู่ที่สามกำลังสองก็ได้เก้าเนี่ยเก้า ยี่สิบห้า สามสิบหกนะหนึ่งอันนี้ก็เก้า สิบหก นะสิบหก สี่ เอ่อเจ็ดกำลังสอง สี่ เก้า สิบหก ยี่สิบห้า นะครับแล้วก็สาม หก สี่ สิบหก ยี่สิบห้า เก้า แปด แปด หก สี่ สิบหก ยี่สิบห้า เออยี่สิบห้าเอาทั้งหมดเนี่ยมารวมกันนะครับเออเอามายกกำลังสองแล้วก็รวมกัน อ่าสุดท้ายเนี่ยมันจะได้เป็นแบบนี้นะเออเดี๋ยวดูตัวเลขให้ นะมันจะได้เป็น สี่สองหก นะครับเออสี่สองหกแล้วก็มาหารด้วยยี่สิบ อ่า ก็จะได้เป็น ยี่สิบเอ็ดจุดสาม นะสี่สองหกหารยี่สิบก็ได้ ยี่สิบเอ็ดจุดสาม ยี่สิบเอ็ดจุดสาม มา ใส่ square root สุดท้ายมันจะได้ออกมาเป็น สี่จุดหก นะครับ เอ่อ ประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดสาม เออแล้วก็ได้ออกถอดรูทออกมาได้เป็น สี่จุดหก เมตรต่อวินาที นะครับ เพราะฉะนั้นขอไข่เราก็จะได้อัตราเร็ว อาร์ เอ็ม เอส นะครับตอบเป็น สี่จุดหก เมตรต่อวินาทีโอ้ไม่เท่ากันเห็นไหมอัตราเร็วเฉลี่ยกับอัตราเร็ว อาร์ เอ็ม เอส เนี่ยอัตราเร็ว อาร์ เอ็ม เอส ก็คืออัตราเร็วกำลังสองเฉลี่ยอันนี้อัตราเร็วเฉลี่ย นะมันมันไม่เท่ากันนะ นะครับเออ นะครับงั้นคนละความหมายนะอัตราเร็ว อาร์ เอ็ม เอส กับอัตราเร็วเฉลี่ยเนี่ยคนละความหมายกันเลย นะครับ อันนี้เดี๋ยวติดไว้ก่อนเดี๋ยวสรุปเป็นคำตอบให้นะ ต่อไปคอควายคอควายให้หาพลังงานจลน์เฉลี่ย นะครับ พลังงานจลน์เฉลี่ยหาไงครับ คือโจทย์บอกมาว่ามวลทุกมวลเนี่ยมัน มีมวลเท่ากันหมดเลย นะครับเออมวลเท่ากันหมดเลยเพราะฉะนั้นเออแล้วก็อันนี้มันเป็นแบบจำลองนะ <laughs> ในสภาพจริงเราคงไม่มีทางนับได้ว่าโมเลกุลแต่ละตัวมีความเร็วเท่าไหร่ถูกไหมมันเป็นแบบจำลองแล้วก็มวลเท่ากันหมดเนี่ย เราสามารถหา พลังงานจลน์เฉลี่ยได้จากสูตรนี้เลยครับ คือจริงๆเนี่ยนะถ้าเราจะหาพลังงานจลน์เฉลี่ยเนี่ยเราทำอย่างนี้ก็ได้ครับเอาความเร็วแต่ละตัวไปหาพลังงานจลน์แต่ละตัวแล้วมาบวกกันให้หมดแล้วก็หารยี่สิบเออเอาอย่างนั้นก็ได้แต่มันมีวิธีการที่ง่ายกว่าก็คือใช้สูตรอย่างนี้ นะพลังงานจลน์เฉลี่ยนะ อี เค เฉลี่ย มันหาได้จากเอาเศษหนึ่งส่วนสองคูณ มวล แล้วก็คูณกับ วี อาร์ เอ็ม เอส ยกกำลังสองเออหาแบบนี้ได้เลยครับ นะ เอ่อเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าเอาหนึ่งส่วนสองเนี่ยมาคูณมวลมวลเนี่ยก็เป็นหนึ่งคูณสิบกำลังลบสามเนี่ยหนึ่งคูณสิบกำลังลบสามแล้วมันเป็นกรัมอ่ะเราก็เปลี่ยนให้เป็นกิโลกรัมก็คูณสิบกำลังลบสามอีกอันหนึ่งก็เป็นกิโลกรัมงั้นมวลของเราก็กลายเป็นเท่าไหร่ หนึ่งคูณสิบกำลังลบสาม สองครั้งก็เป็นหนึ่งคูณสิบกำลังลบหก นะก็แทนมวลด้วยหนึ่งคูณสิบกำลังลบหกกิโลกรัม วี อาร์ เอ็ม เอส เราก็ย้อนกลับไปที่ อะไร ตรงข้อขอไข่อะนะครับเออ นะ วี อาร์ เอ็ม เอส ของเราเนี่ย มันคือ root ยี่สิบเอ็ดจุดสาม นะหรือ สี่จุดหก อ่ะเราใช้ root ยี่สิบเอ็ดจุดสาม ก็ได้ เออยังไม่ต้องคิดเลขออกมาแล้วก็ยกกำลังสองอย่างนี้ นะครับ เออ สุดท้ายเราก็จะได้เป็นหนึ่งส่วนสองคูณหนึ่งคูณสิบกำลังลบหก square root เจอกำลังสองก็ได้เป็น ยี่สิบเอ็ดจุดสาม อ่ะ เราก็จัดการคิดเลขออกมาครับก็จะได้ตัวเลขอยู่ที่ แป๊บหนึ่ง ยี่สิบเอ็ดจุดสาม หารสอง นะครับก็ได้เป็น สิบจุดหกห้า นะครับเออ สิบจุดหกห้า คูณสิบกำลังลบหก นะครับ อ่ะแต่ทีนี้เขียนสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ไว้เลื่อนจุดนิดนึงนะจุดให้เหลือเลขหนึ่งข้างหน้าตัวเดียวเป็นศูนย์ หก ห้าอย่างนี้ครับคูณสิบกำลังเลื่อนมาหน้าอันนี้ เลขชี้กำลังเพิ่มจากลบห้าก็จากลบหกก็กลายเป็นลบห้าหน่วยก็เป็น จูลนั่นเอง นะครับเอออันนี้พลังงานจลน์เฉลี่ยนะครับอ่ะเดี๋ยวค่อยสรุปให้ นะครับเออพลังงานจลน์เฉลี่ยเป็นเท่าไหร่ หนึ่งจุดศูนย์หก ห้า คูณสิบกำลังลบห้าจูล สุดท้ายงองูนะ หาความดันเฉลี่ยที่ผนังกล่องถ้าการชนผนังของอนุภาคเป็นการชนแบบยืดหยุ่นนะครับ การชนแบบยืดหยุ่นก็คือได้ข้อสรุปว่าเออมันก็เป็นแบบ สิ่งที่เกิดขึ้นนะมันเป็นแบบจำลองของแก๊สอุดมคตินั่นเอง เราก็ ข้ององูเนี่ยเราก็สามารถหาความดันเฉลี่ยได้จากสูตรนี้เลยครับ P เท่ากับอะไรละ P เท่ากับหนึ่งส่วนสามนะ M ส่วน V แล้วก็ N จำนวน จำนวนอนุภาคนะครับ แล้วก็ V กำลังสองเฉลี่ย หรือ วี อาร์ เอ็ม เอส ยกกำลังสองนั่นเอง นะครับ นะ V กำลังสองเฉลี่ยตัวนี้ก็คือ วี อาร์ เอ็ม เอส ยกกำลังสองนะตัวเดียวกัน นะครับเออเราก็แทนค่าลงไปเลยครับ P ก็หนึ่งส่วนสาม M ก็ หนึ่งคูณสิบกำลังลบหก นะครับ คูณด้วยหนึ่งคูณสิบกำลังลบหก จำนวนอนุภาคก็ยี่สิบ นะ V เออ V เป็นเท่าไหร่ครับเราหาปริมาตรตรงนี้ก็หาได้จากกว้างคูณยาวคูณสูงใช่ปะ ศูนย์จุดหนึ่ง คูณ ศูนย์จุดหนึ่ง คูณ เนี่ย V หาได้จาก ศูนย์จุดหนึ่ง คูณ ศูนย์จุดหนึ่ง คูณกว้างคูณยาวคูณสูงอ่ะคูณ ศูนย์จุดสอง ก็ได้ V เป็น ศูนย์จุด ศูนย์ศูนย์สอง เออ นะใน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง นะคูณ ยี่สิบ แล้วก็ วี อาร์ เอ็ม เอส ยกกำลังสองเราก็ลองย้อนกลับไปดูนะ วี อาร์ เอ็ม เอส ยกกำลังสองหรือ V กำลังสองเฉลี่ย ก็เอา root ยี่สิบเอ็ดจุดสามเนี่ยมายกกำลังสอง นะ วี อาร์ เอ็ม เอส ก็คือ root ยี่สิบเอ็ดจุดสาม นะ แล้วก็เอามายกกำลังสอง โอเคนะก็จะได้ P ออกมาเป็น เท่าไหร่อ่าหนึ่งคูณสิบกำลังลบหก คูณยี่สิบ อ่า square root ยี่สิบเอ็ดจุดสามยกกำลังสองก็ได้ ยี่สิบเอ็ดจุดสาม หารด้วยด้านล่างก็มีสาม แล้วก็สามคูณอยู่กับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง อ่ะคิดเลขออกมาครับก็จะได้ P ออกมาเป็น อืม ยี่สิบคิดเลขนิดหนึ่ง เป็นเจ็ด จุด เท่าไหร่ คูณสิบกำลัง เจ็ดสิบเอ็ดนะ เจ็ดจุดหนึ่งคูณสิบกำลัง ลบ อ่ะเดี๋ยวดูตัวเลขหน่อยหนึ่ง อันนี้กำลังสองกำลังลบสามเป็นกำลังสาม มันจะได้อย่างเงี้ยนะเออ อ่ะเดี๋ยวทดทดออกมานิดนึงก่อนนะได้เจ็ดหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ คูณสิบกำลัง ลบหกอ่ะ นะครับเออ เราก็จัดการเลื่อนจุดนิดนึงนะครับเออ P ก็เลื่อนจุดมาหน้าหนึ่ง สอง สาม สี่เป็น เจ็ดจุดหนึ่ง นะเลื่อนมาสี่จุดนะครับ อันนี้ก็เลขชี้กำลังก็จะเพิ่มขึ้นจากลบหกเพิ่มขึ้นมาสี่ก็จะเหลือลบสองอย่างนี้ อ่ะหน่วยก็เป็นปาสคาล เจ็ดจุดหนึ่งคูณสิบกำลังลบสองปาสคาลนั่นเอง นะครับ ห <laughs> รือเดี๋ยวเขียนอย่างนี้ก็ได้ นะเอ่อมันก็คือ ถ้าเขียนเป็นไม่ต้องเขียนในรูปสัญญากรวิทยาศาสตร์ก็ได้นะมันก็คือ เจ็ดจุดหนึ่ง ส่วนร้อยอ่ะก็คือ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดหนึ่ง เออ นะครับปาสคาล หน่วยก็เป็นปาสคาล งั้นข้อนี้ก็ตอบ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดหนึ่ง ปาสคาล อ่ะเดี๋ยวสรุปเป็นคำตอบให้อย่างนี้นะครับ กอไก่ นะครับเออ สรุปตอบนะ กอไก่อัตราเร็วเฉลี่ยของอนุภาคในกล่อง เป็นเท่าไหร่นะเมื่อกี้ อัตราเร็วเฉลี่ยเป็น สี่ สี่จุดสาม เมตรต่อวินาที ต่อไปอัตราเร็ว อาร์ เอ็ม เอส เป็น สี่จุดหก เมตรต่อวินาทีพลังงานจลน์เฉลี่ย เป็น หนึ่งจุดศูนย์หกห้า คูณสิบกำลังลบห้าจูล ต่อไปความดันเฉลี่ย เป็น ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดหนึ่ง ปาสคาล อ่ะจบตรงนี้นะครับ